ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้คนรักอิสระก็จะมาพูดคุยตามสไตล์ของคนรักอิสระนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ที่ มีตั้งหัวข้อไว้ว่า การที่จะทำให้ลูกหมู ไซส์เท่าๆกันนั้น โดยการเอาลูกหมู ตัวเล็กสุดหลังคลอดให้มากินนมเต้าแรกของแม่ และจะทำให้ลูกหมู ตัวโตเท่าเพื่อน จริงหรือไม่จริง ตามคำกล่าว ที่มีหลายๆท่าน หรือแม้แต่โบราณโบราณ ที่เล่ากันต่อๆมานะครับ ซึ่งผมก็ต้องขออภัยนะ ตรงนี้นะครับว่า นี่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมไม่กล้าละลาบละล้วงคำพูดเหล่านั้นของท่านนะครับ แต่ผมจะมาพูดคุยถึงในมุมมองของผม เกี่ยวกับความเป็นไปได้ และความน่าจะเป็น ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและ รับชม คลิปของคนรักอิสระ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาพูดคุยกัน แสดงความคิดเห็น ออกมาว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ตามคำโบราณหรือตามที่ หลายๆท่านพูดมา ซึ่งผมก็บอกตรงๆนะครับว่าผมไม่เคยปฏิบัติและก็ ไม่ได้ทดลองด้วยครับในเรื่องนี้ มันอาจจะเป็นจริงเป็นจริง หรือไม่จริงก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ ต้องขอย้ำก่อนว่านี่คือ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วนทางที่ว่าน่าจะเป็นไปได้ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ ผมก็คงคิดว่าการที่เอา ลูกหมูตัวเล็กสุด หลังคลอดเนี่ย ไปกินนมน้ำเหลือง ซึ่งมันมีอุดมไปด้วย แร่ธาตุวิตามิน หลายๆอย่างนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า นมเต้าแรกนั้นมันก็ผลิตออกมาก่อน เขาก็ย่อมได้กินส่วนที่ดีๆก่อนนะครับเป็นนมต้นทาง ก็อาจจะทำให้ตัวเล็กนั้น อาจจะแข็งแรงกว่าเพื่อน มีภูมิที่ได้รับจากแม่ เยอะกว่าเพื่อน พอหย่านมเอามาขุน ก็เป็นไปได้นะครับว่า เขาอาจจะโต ส่วนตัวที่โตอยู่แล้ว ก็ รับนมน้ำเหลืองไม่ค่อยเต็มที่ เพราะว่าตัวเล็กกินไปหมดแล้ว ว่ากินไปเยอะแล้วอย่างเงี้ย เวลามาขุนก็อาจจะ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงภูมิต้านทานน้อย ซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสมัยโบราณ ที่รุ่นคนเฒ่าคนแก่เราเลี้ยงนั้นก็จะไม่ค่อยให้วัคซีน จะไม่นิยมให้วัคซีนกัน ก็เนื่องมาจากเทคโนโลยีสมัยก่อนก็ อาจจะยังเข้าไม่ถึง ซึ่งผมก็ว่าน่าจะเป็นไปได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ นี่คือในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ผมว่าคงจะไม่ใช่เลยล่ะ เพราะว่าทุกตัว หลังจากกินนมน้ำเหลืองเนี่ยจะกินน้อยกินมากขอให้ได้กินฮะ ขอให้ได้กินนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เรายังมีการมาเสริม ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็ก กรอกบิด อหิวาเราเสริม เราฉีดและหลายๆอย่าง ตัวไหนที่มันโต มันก็มีภูมิคุ้มกันมีภูมิต้านทานพอๆกันแล้วทีนี้ มันก็จะโตไปเรื่อยๆ ส่วนตัวไหนมันเล็ก มันก็โต เท่าที่มันโตได้นั่นแหละครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นแตกต่างจากผม ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ จะแชร์กัน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โบราณโบราณเราบอกต่อๆกันมาผมก็เคยได้ยินมานานเลยแหละครับ แต่ยังไม่ได้พูด ซึ่งวันนี้ผมก็จับมา พินิจพิจารณาดูมันก็น่าจะเป็นไปได้นะ ที่โบราณเรา บอกว่าตัวเล็กแล้วก็ให้กินนมเต้าแรก ตัวโตหน่อยก็ขยับมาเลี้ยงไป เพราะว่าสมัยก่อนเราไม่มีจริงๆเราไม่รู้จริงๆเราเลี้ยงแบบบ้านๆบ้านก็คือบ้านจริงๆมันก็เลยทำให้ตัวไหนมัน ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อยแข็งแรง มันก็อาจจะโตช้า นี่แหละครับความน่าจะเป็นนะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผม ส่วนอีกเรื่อง ที่โบราณบอกมาเหมือนกัน อันนี้ผมก็ ไม่กล้าละลาบละล้วงท่านอีกเช่นเคยนั่นแหละครับ ผมไม่กล้าลบหลู่ แต่ถ้าถามว่าเชื่อไหม เอาเป็นว่าผมไม่ตอบกันแล้วกันนะครับก็คือการที่ว่า หมูครอกแรก ไม่ควรที่จะเลี้ยง เลี้ยงไม่ได้ ต้องให้คนอื่นไปเลี้ยง นี่คือคำกล่าวโบราณนะครับที่เป็นความเชื่อกันมาแล้วก็เล่าต่อกันมาเล่าสู่ๆกันมา และทีนี้ในความคิดเห็นของผมนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับต้องย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัว มันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทาง ผมก็มาตีเหมือนเดิมนะครับตีความเหมือนเดิมว่าสมัยก่อน การเลี้ยงหมู ซึ่งโบราณเราเลี้ยง เราไม่ได้คัดสายพันธุ์ และเราไม่ได้พิถีพิถัน การที่จะผสมพันธุ์เอามาเป็นแม่พันธุ์นั้น บางครั้งหมูแค่อายุแค่4 เดือนนี่มันก็ขึ้นแล้วครับมันเป็นสัตว์แล้ว โบราณก็จะทับเลย นี่ก็จะผสมเลย มันจึงเป็นเหตุให้ว่าลูกชุดแรกนะมันยังไม่สมบูรณ์การเจริญพันธุ์ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ มันก็อาจจะมีบ้างเป็นป่วยออดๆแอดๆมันจึงเลี้ยงไม่โต นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ มันก็น่าจะเกิดจากมูลเหตุนี้ แต่ทุกวันนี้ การที่จะเอาหมูมาทำแม่พันธุ์เราก็ต้องคัดเลือกสายพันธุ์ แล้วก็ได้ระยะเวลาอันสมควรคือ8 เดือนขึ้นไปแล้วถึงจะสม 7-8 เดือนขึ้นไป ขึ้นครั้งแรกเรายังไม่สมเป็นสัตว์ครั้งสองครั้งสามเราถึงจะสม นี่แหละครับ คือ ทุกวันนี้ก็เลย ลูกชุดแรกก็เลี้ยงได้ ครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับกับผู้ที่เข้ามารับฟังและก็รับชม ซึ่งผมก็แสดงความคิดเห็นไปอย่างนี้ก็ไม่กล้าละลาบละล้วงแล้วก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ ถ้าท่านบังเอิญได้มาได้ยินได้ฟังในคลิปนี้ ก็ ถือว่าเด็กคนหนึ่ง อาจจะ พูดไม่เข้าหูคนเฒ่าคนแก่สักเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ที่จะมาเล่า มาพูดมาคุย ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนรักอิสระ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ทำคลิป ในโอกาสต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ